สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพ้อกับ ช่องจารย์เต้ยลำเพลิน Official นะครับผม นี่ที่ ถือว่าเป็นครั้งแรกครับผมที่ผม ได้มา ลำ ถวายเสียงให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผม เต้ยมาหลายๆเที่ยเต้ยก็ เป็นการมาไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภนำแม่ซื่อๆนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ เต้ยถือโอกาส มาลำนะครับผมมาลำถวายเสียงครับผม ให้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานได้ฟังครับ เดี๋ยวแต่ก่อนเพราะว่าแต่ก่อนเต้ยนี่เป็นหมอลำเนาะครับ ขออนุญาตไปถวายน้ำกับก่อนนะครับผม เดี๋ยว ผมจะมาลำสู่พี่น้องฟังครับ จะรอสักครู่ครับผมเดี๋ยวรำให้ฟังนะครับผม หลังจากที่เรา ได้ไหว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผม สิรำถวายแม่ฮันนี่นะครับ ขออนุญาตสักครู่ครับ ขอบคุณหลายแฟนอยู่ยัง ที่ยังสอนเป็นพลา บ่คืนบ้านเมื่อนอนก่อน อดสาอยู่บ่หิวนอน พวกลูกหลานมาโหนอง ในคืนนี้ให้ท่านชม สิบนิ้วขอกราบก้มให้เลิกก่อนจังคืนกลับขอบคุณแฟนผู้รอรับส่งแรงใจอาย บรรยายก่อนมาพอหูบ้านเตยอยู่ติดภู ห่วยใส่บุญห่วยใส่บาทมันไหลลวง อำเภอ กระนวน ทุ่งขุมทรัพย์เรืออยู่ยัง สถานตั้งหลบบ่อนนอน นานหัวให้ปากเว้าจนกล้าเก่งจบเรียนมอ พ่อประสิทธิ์แม่หนูพิน คนนี้ คือผู้ทางที่เตยยอ สิบนิ้วขอกราบก้มให้เลิกก่อนจังคืนกลับขอบคุณแฟนผู้รอรับส่งแฟนใจอาย ได้หลายปีแท้นี้ขามไปคนละทางด้วยคงกล่าว แฟนสายา ไหลอาว สามัคคีเป็นพี่น้อง ทั้งสองข้างบ่ห่างไกล คนเด้นอโอ้ ยโอ้ ย แฟนเอ๋ย
พี่น้องครับหลังจากที่รำถวายเสียงเสร็จแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เริ่มมี พี่น้องหลายๆคนครับ กำลังมา ขอพรครับผมมากราบไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับผม วันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม แสดงที่วัดโพนข่านะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ อย่าลืมมาให้แรงเชียร์แรงใจกันเด้อครับผม ส่วนเต้ยก็มื้อนี้เต้ยว่างครับ มาถึงตอนเช้าเต้ยว่างจากการ ทำงานครับผมหลังจากทำภารกิจ เต้ยก็เลย ถือโอกาสมา กราบไหว้ขอพรครับผม จากแม่ฮันนี่ศรีอีสาน เป็น สิ่งหนึ่งที่เต้ย เคารพบูชานะครับผม พี่น้องครับ เต้ยสิเว้าสู่ฟัง ก่อนเต้ยสิมาเป็นมือกลองนี่ ในช่วงที่ ปู่ย่าเพิ่นยังอยู่อยู่นะครับเต้ยก็ เป็นหมอลำน้อยครับผมถือว่าเป็นหมอลำน้อย เป็นหมอลำที่หัดใหม่อยู่ นะครับ เป็นหมอลำเอาง่ายๆเป็นหมอลำขอข้าวครับแต่กี้เป็นหมอลำขอข้าว ไปหาแสดงนำ สี่แยกกลางบ้านครับผมน่าจะเป็นศาลากลางบ้านเพิ่นว่างเพิ่นก็ไปขอเพิ่นขอลำนำเพิ่นครับผม ขอลำไปขอข้าวลำเสร็จก็ไปขอข้าวนำเขาเจ้าครับ แต่ก่อนครอบครัวเต้ยเป็นหมอลำครับ เป็นหมอลำแต่น้อยครับเต้ยเป็นหมอลำแต่น้อยเลย ด้วย ภาระหน้าที่การงานครับ ก็เลยเฮ็ดให้เต้ยได้มาเป็น มือกลองครับ โอ้ พอดีครับผม มีศิลปินดังมากครับ <laughs> พี่เบนซ์ ศุภชัย ปฐมบันเทิงศิลป์ครับผม พร้อมกับทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์ครับ มื้อนี้ปฐม เมื่อคืนปฐมเล่นอยู่ใกล้ๆ เฮาครับ น่าจะ 4 มื้อแล้วครับ ที่ปฐมกับสาวน้อยเล่นใกล้ๆ กันบ่เกิน 100 โลครับ เล่นในเขตศรีสะเกษ อุบลครับผม ขออนุญาตบ่เข้าไปหาเพิ่นดีกว่าครับผม ให้เพิ่นได้เฮ็ดเป็นภารกิจส่วนตัวเพิ่นครับผม เพิ่นก็มากราบไหว้บูชาเป็นของเพิ่นเองนะครับ อันนี้เป็นศิลปินทางปฐมบันเทิงศิลป์นะครับผม พี่เบนซ์ ศุภชัยครับผม เอ้า ผมบอกซั้นแล้วครับผม แต่กี้ผมเป็นหมอลำขอข้าวเนาะ ปู่กับย่าผมพาไปลำขอข้าว ถือว่าเป็นหมอลำอีกแขนงหนึ่งครับผม ที่ปู่กับย่าเคยได้สั่งสอน เคยได้อบรมมานะครับ เป็นหมอลำทางขอนแก่นครับผม ที่เต้ยเคยลำมา สุ้มเสียงเต้ยอาจสิบ่ดีสู้พระเอกหมอลำหลายๆ คนที่ขึ้นมาในช่วงใหม่ๆ นี้นะครับ เพราะว่าเต้ยบ่มีโอกาสได้ลำคือเขาเจ้าเนาะ พักหลังมาเต้ยก็มีแต่ตีกลอง เต้ยบ่ได้ลำคือเก่าแล้วนะครับ นั่นด้วยหน้าที่การงานเราเป็นมือกลอง เราเป็นนักดนตรีแล้ว เราบ่ได้ไปลำคือเขาเจ้าแล้วนะครับผม การตั้งใจทำงาน การโฟกัสงานเราบ่ได้คือเก่า เราบ่ได้โฟกัสในส่วนที่เราต้องไปลำคือเก่าแล้ว เราต้องมาโฟกัสในเรื่องของดนตรีนะครับ ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับผมโชคดีเนาะ มื้ออื่นวันที่ 17 มกรา 2567 นะครับผม เป็นงวดแรกของปีนะครับ เป็นงวดแรกของปี 2567 นะครับผม ขอให้คุณโชคๆ หมานๆ ครับผม ผู้ใดหมานหลายก็ขอให้ได้หกโตเทิงเลยเด้อ สาธุ ถ้าผู้ใดหมานแหน่ หมานน้อย หมานเท่าใดก็หมานพี่น้อง มันบ่มีผู้ใดสิถืกง่ายๆ เด้ เลขสามตัวเทิงสองตัวล่างนี่ บ่มีผู้ใดสิถืกง่ายๆ เด้พี่น้อง นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องซุคนครับผม โชคๆ หมานๆ ครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยครับ บ่ขอย่างเข้าไปครับผม เพราะว่า พี่ไอ้เบนซ์ ศุภชัยลาวถ่ายรูปอยู่เนาะ แต่ก็ถือมา ถือโอกาสมา รำถวายเสียงให้แม่ฮันนี่แล้วนะครับ ก็ถือว่าประสบ ความสำเร็จในครั้งหนึ่งแหละครับ ผมตั้งใจหลายเที่ยแล้วว่าสิมาลำให้แม่ฟัง แม่นเจ้าของลำบ่ม่วนหรือลำพอส่ำใดก็อยากมาลำให้แม่ฟัง เพราะว่าหนึ่งเจ้าของก็เป็นศิลปินอยู่ เคยเป็นศิลปิน เคยเป็นหมอลำอยู่ ในช่วงนี้เจ้าของอาจสิบ่ได้เป็นหมอลำแล้วก็ บ่เป็นหยังครับ
ขึ้นไปอีก
ครับแม่
สาวน้อยเลย
อันนี้ประถมแม่
ประถมบ่
มื้อเล่นใกล้กันสี่มื้อแล้ว
อืม
เล่นอยู่ใกล้กันสี่มื้อแล้ว
อยู่ โพนคากับเอ้ยอยู่
บ่เขาเจ้าเล่นอยู่โพนข่ามื้อคืนนี่
บ่อยู่หนองอันนั้นก็หนองโคกอะ
มื้อนี้
ก็เจอกันอีก
เอ้า มื้อใดเกาะ
บ่เมื่อคืนน้องหญิงอ่ะนะอยู่บ้านโพนคาก็ใกล้กัน
อ๋อ มื้อคืนมื้อแลงผมเล่นโพนข่าตั่วมื้อแลง
บ่
แม่น
อันนี้ก็ได้
ก็คือเล่นหม้องเดียวกันเลยมื้อแลง ครับ
ลำโพงแม่ก็มีบอกมีบริการหมด อยากได้หยังบอก
ผมมาดู๋อยู่แม่ ผมมาอยู่ บ่เป็นหยังครับ
เออ
ผมมาดู๋อยู่
จำหน้าได้อยู่
แฮ่งปีนี้แฮ่งมาศรีสะเกษหลายตั่ว
อุ๋งอิ๋งเพิ่นอันนี้อยู่
ครับ
อุ๋งอิ๋งเพิ่นเสียงเพิ่นบ่ดีเด้แต่ว่า เสียงเพิ่นแบบ เพิ่นถ้าเพิ่นสิรำแบบนั้นเพิ่นรำคนแก่นบ่ค่อยเสียงบ่ค่อยได้ดีนะหนูนี่จะเสียงทุ้มเสียงอันนี้
ผมเป็นคนขอนแก่น
แต่เราเป็นคนเสียงห้าวๆเสียงแบบหมอลำซิ่งได้อยู่
โอ้ ได้ครับได้ครับครับ พี่น้องครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมแล้วพ้อกันตอนแลงครับผมที่วัดโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับสวัสดีครับ